สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อลาดิน 36 พาติวในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆฝึกทำโจทย์การหาค่ากลางของข้อมูลซึ่งประกอบไปด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่ามัธยฐานฐานนิยม เรามาดูตัวอย่างโจทย์นะครับเขาบอกว่านะครับกำหนดชุดตัวเลขที่เรียงจากมากไปน้อย 15 12 10 x 8 y ซึ่งมีค่าพิสัยเท่ากับ 13 และมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 9.5 จงหาผลต่างระหว่างค่ามัธยฐานกับฐานนิยม ข้อนี้ถือว่าไม่ยากนะครับถ้าน้องๆรู้หลักการครับเรามาดูในสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับโจทย์บอกว่านะครับตัวเลข นะครับเรียงข้อมูลนะครับมีชุดตัวเลขเรียงข้อมูลจากมากไปหาน้อยนะครับก็มี 15 12 10 x 8 และ y นะครับเรียงจากมากไปหาน้อยแล้วเพราะเราก็รู้ทันทีนะครับข้อมูลที่น้อยที่สุดนะครับตัวเลขที่น้อยที่สุดคือค่า y นี่เอง น้อยที่สุด สิ่งที่โจทย์กำหนดมาคือโจทย์กำหนดค่าพิสัยนะครับเท่ากับ 13 สิ่งที่น้องๆต้องรู้ก็คือค่าพิสัย จะเท่ากับนะครับ x max ลบด้วย x min นั่นก็คือนะครับ ตัวเลขนะครับที่มีค่ามากที่สุดนั่นเองข้อมูลตัวเลขที่มีค่ามากที่สุด ลบ ค่าน้อยที่สุด นะครับโจทย์บอกว่านะครับเรียงตัวเลขมาเรียบร้อยนะครับชุดตัวเลขตัวนี้นะครับเรียงจากมากมาหาน้อยเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเพราะงั้นมากสุดก็คือ15โจทย์กำหนดพิสัยมาเท่ากับ13เพราะงั้นค่าพิสัยตรงนี้คือ13จะเท่ากับ ค่าที่มากที่สุดก็คือ15ลบด้วย y เราอยากรู้ y มีค่าเท่าไหร่เราก็ย้ายข้างนะครับ y ก็เท่ากับ15ลบ13เราจะได้ y ออกมาเท่ากับ2เพราะฉะนั้นตัวเลขตรง y ตรงนี้นะครับ จะเท่ากับ2พี่ก็ลบตัวนี้ออกนะครับ y จะเท่ากับ2ตัวนี้ก็คือ y นะครับเมื่อกี้ เสร็จแล้วเราก็ต้องหา x ถูกไหมครับว่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เรามาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดอีกนะครับเขาบอกค่าเฉลี่ย ของเลขชุดนี้เท่ากับ 9.5 นะครับ ค่าเฉลี่ย พี่ทบทวนให้นะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ จะเท่ากับ ผลรวมของจำนวนทั้งหมด ผลรวมของจำนวนทั้งหมดนะครับ เท่ากับผลรวมของจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับส่วนด้วย จำนวนข้อมูล เขากำหนดมาแล้วนะครับค่าเฉลี่ยเท่ากับ 9.5 นะครับโดยสูตรก็คือ x bar เท่ากับ sigma x ส่วนด้วย n นะครับ x bar คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต sigma x คือผลรวมของจำนวนทั้งหมด n คือจำนวนของข้อมูลนะครับเพราะเราก็ได้ ค่าเฉลี่ยคือ 9.5 นะครับ จำนวนทั้งหมดเราก็จับบวกกันนะครับ15บวก12บวก10บวก x บวก8เมื่อกี้เราหา y นะครับน้อยที่สุดมาได้เท่ากับ2นะครับ y ตรงนี้เท่ากับ2ก็บวก2แล้วก็ส่วนด้วยจำนวนทั้งหมด จำนวนทั้งหมดก็มี6จำนวนนะครับ แล้วก็บวกกันนะ15บวก12ตรงนี้ได้17 17อันนี้8บวก2เป็น10บวกอันนี้ก็20 20บวก17ก็ได้เป็น แก้ไขครับ15บวก12นะได้เท่ากับ27ใช่ไหมแล้วก็บวก10 8บวก2ก็เป็น10 27บวก20ก็กลายเป็น47เราได้ 9.5 เท่ากับ47ส่วนด้วย6นะแล้วก็บวก x ถูกไหมครับตัวนี้ x นะที่เราไม่รู้เสร็จแล้วเราก็ย้ายข้างเอา6มาคูณ 9.5 นะครับ ก็ได้เท่ากับ57เท่ากับ47บวก x นะเราอยากรู้ x ก็ย้ายข้างนะครับเท่ากับ57ลบ47พอเราก็ได้ x เท่ากับ10โอเคไหมครับตัวนี้ x ตัวนี้เราก็ได้เท่ากับ10ตัวนี้นะ เราได้เท่ากับ10เสร็จแล้วเราก็หากลุ่มข้อมูลมาได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ตัว x ก็คือ10ตัว y ก็คือ2นั่นเองนะครับ ข้อมูลที่เราได้มานะครับ15นะครับ12 15 12 10 10 8 2นะครับ10ก็คือ x นะครับ2ก็คือ y ตรงนี้โอเคไหม ที่เราหามาใหม่นะตัวนี้ก็คือ x จาก choice ที่ให้มานะครับจากที่โจทย์กำหนดมาแล้วนี่ก็กิน y นะครับเท่ากับ2โจทย์ถามว่านะครับผลต่างของมัธยฐานกับฐานนิยมได้เท่าไหร่แล้วก็ดูข้อมูลชุดนี้นะครับ ฐานนิยมก็คือ ค่าที่มีตัวซ้ำกันมากที่สุดเพราะงั้นฐานนิยมก็เท่ากับ10นะครับมี10อยู่2ตัวนะครับเราก็ได้ฐานนิยม เท่ากับ10เสร็จแล้วจะหามัธยฐานนะครับมัธยฐานก็คือนะครับค่าที่อยู่ตรงกลางนะครับ วิธีการหาก็คือตรงนี้มันมี6จำนวนใช่ไหมตรงกลางมันก็คือตำแหน่งที่3กับตำแหน่งที่4นั่นเอง โอเคไหมครับหรือเราจะหาก็คือจากอะไรครับหาตำแหน่งของมัธยฐานก็คือ n บวก1ส่วนด้วย2 n ก็คือจำนวนข้อมูลครับก็กลายเป็น6บวก1ส่วนด้วย2เท่ากับ7ส่วน2เท่ากับ 3.5 มันจะอยู่ตำแหน่งที่3กับตำแหน่งที่4เพราะฉะนั้นมัธยฐานครับ ก็เท่ากับ ตำแหน่งที่ 3 บวกกับตำแหน่งที่ 4 แล้วก็ส่วนที่2นะครับก็กลายเป็น 10 บวก 10 ส่วนที่ 2 มันก็ได้เท่ากับ 10 นั่นเอง เราก็ได้มัธยฐานเท่ากับ 10 ฐานนิยมก็เท่ากับ 10 โจทย์ถามว่าผลต่างของค่ามัธยฐานและฐานนิยมได้เท่ากับเท่าไหร่ มันก็กลายเป็น 10 ลบกับ 10 ก็ได้เท่ากับ 0 นะครับ ข้อนี้ก็ตอบช้อยข้อที่ 1 นะครับ ไม่ยากนะครับนี่ก็เป็นแนวโจทย์ในการหาค่ากลางของข้อมูลนะครับ แนวข้อสอบโรงเรียนนายร้อยตำรวจปี 65 ถ้ายังไงน้องๆก็ไปลองฝึกทำกันดูนะครับ